รับซื้อจริงมี3แบบนี้ดูด่วนจ่ายสด 42,000 บาท รับซื้อเหรียญ1บาทรัชกาลที่9 3แบบนี้ใครมีรีบดูด่วนเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ1บาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ1บาทรัชกาลที่9 3แบบนี้ หลายๆท่านหรือพี่น้องเราครับมีเหรียญ1บาทแบบนี้อยู่ที่บ้านหลายๆท่านมีแล้วอยากจะขายใครมีเหรียญบาทรุ่นนี้ครับหยิบขึ้นมาดูครับคุณอาจจะโชคดีแบบพี่ท่านนี้ครับที่นำเหรียญบาทมาหลายเหรียญแล้วรับเงินกลับบ้านนะครับรับเงินกลับบ้านมากถึง 42,000 บาทใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ครับแล้วคุณมีเหรียญ1บาทแบบนี้หยิบขึ้นมาดูเถอะครับนี่เหรียญนี้เหรียญแรกสวัสดีนะครับน้องชิงเอ๋อครับ FC จากสิงคโปร์ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญแรกครับนี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่9เรือหงส์ใครมีบ้าง ใครมีเหรียญเรือหงส์อยู่ที่บ้านบ้าง มีพิมพ์มีครับมอม้าสระอีแล้วกดหัวใจรัวๆมา ใครมีบ้างครับสวัสดีพี่ชุกลครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะ มีไหมเหรียญ1บาทรัชกาลที่9เรือหงส์พี่สมชาติมีครับสวัสดีครับพี่นะครับเมื่อคุณหยิบเหรียญ1บาทแบบนี้ขึ้นมา สังเกตดูให้ดีครับเหรียญแรกก่อนเลยดีกว่าอ่ะใครมีพิมพ์มีมาก่อนดูนะครับแล้วเหรียญบาทเรือหงส์เหรียญนี้นะครับปีพศที่ออกใช้พี่ๆดูนะ คือปีพศ2000เท่าไหร่ ใครเห็นปีพศพิมพ์บอกหน่อยครับมีคนถามว่าซื้อจริงไหม ผมต้องถามว่าพี่มีแบบที่ผมตามแบบที่ผมต้องการหรือเปล่าครับแบงค์เข็มเพ็ชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายฮะเหรียญนี้ปีอะไรครับ สวัสดี FC ครับอย่างที่บอกฮะคุณหยิบเหรียญของคุณขึ้นมาดูเถิดนะครับอย่าเพิ่งไปเกี่ยงในใจตัวเองว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าหยิบเหรียญที่อยู่ในมือของคุณขึ้นมาก่อน นะครับ คุณอาจจะโชคดี อย่างที่ผมพูดเลย คุณอาจจะโชคดีครับ แล้วคุณรับเงินน่ะ แบบพี่ท่านเนี้ย 4-5 หมื่นน่ะ เจอเหรียญเจอพระแล้วเอามาขายถึงที่ร้านน่ะ 42,000น่ะ ใครที่มีเหรียญบาทเรือหงส์ครับ พิมพ์มีครับ แล้วกดหัวใจรัวๆครับ นี่คือเหรียญ1บาท เดี๋ยวขออธิบายเหรียญเบื้องต้นก่อนนะ เรือสุพรรณหงส์สวัสดีพี่สุวรรณเอเคครับนะครับ ปีพ.ศ. 2520 เมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับ หลายๆท่านงงนะเฮ้ยแบงค์ที่บ้านพี่มีเป็นร้อยเลยนะ จะขายได้จริงหรือเปล่า ยิ่งคุณมีเป็นร้อย คุณยิ่งจะโชคดีครับ โชคดียังไงพี่ <coughs> โชคดีตรงที่คือว่า คุณยิ่งมีเป็นร้อย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน เป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกันนะครับ เหรียญบาทเรือหงส์หลายๆท่านมีขอบพระคุณครับเปล่าใครมีนะครับ พิมพ์มีนะครับ แล้วกดหัวใจรัวๆมาขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับ เหรียญต่อไปครับ นี่คือเหรียญ1บาท วัดพระแก้ว ปีพ.ศ. 2525 พี่เห็นไหมครับ เหรียญ1บาทวัดพระแก้วปี 25 บางบ้านมีหลายๆร้อยเหรียญเลยเหรียญรุ่นนี้ เหรียญวัดกับเหรียญเรือเนี่ยเอาตรงๆมีอยู่เกือบทุกบ้าน ใครมีเหรียญที่เป็นรูปวัด พระแก้วปี 2525 พิมพ์มีครับมอม้าสระอีแล้วไลค์รัวๆมา ไม่เห็นมีใครไลค์ให้ผมบ้างเลย มีคนแชร์หรือยังเสื้อตัวใหม่เสร็จแล้วนะลูกพี่จ๋าเดี๋ยวรอเลิกรอยาม นะครับ เดี๋ยวรอเลิกรอยามครับอ่ะพี่จ๋าฟังนะ ใครมีพิมพ์มีครับ กดหัวใจรัวๆมาสูงสุดรับซื้อเหรียญหนึ่ง50,000นะเหรียญบาทรุ่นเนี้ย นะครับ เมื่อคุณหยิบเหรียญ1บาทแบบนี้ขึ้นมา จุดสังเกตครับด้านหลังเป็นรูปวัดปี 2525 มีพิมพ์มีขอบพระคุณครับไปเหรียญต่อไปครับ เหรียญบาทตราแผ่นดิน ยอดเจดีย์ไม่ต้องตรงกับยอยักษ์ก็ขายได้ รับซื้อเหรียญละ10,000รับซื้อสูงสุดเหรียญละ10,000อ่ะงงดิ หลายท่านงงดิเฮ้ยมันจริงเหรอแบงค์มันขายได้จริงเหรอพี่มีพี่อยากจะขายพี่ติดต่อผมมานะครับ พี่จ๋า700กว่าท่านที่ดูผมอยู่ณขณะนี้ครับ ใครมีของเก่าอยู่ที่บ้านไม่ว่าคุณจะมีแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามหรือว่าของที่อยู่ตามด้านหลังของผมเนี่ยมีอยากจะขายติดต่อมานี่พี่จ๋าผมขอฝากหน่อยนะครับ อันนี้ขอฝากเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ บ้านใดมีเหรียญแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญจีนนะครับ เหรียญท่านนายพลหยวนซื้อไข่นะครับ หรือว่าเหรียญ1 ดอลลาร์แบบนี้ เหรียญละ 4,000 ถึงเหรียญละ 300,000 บาท ดำๆอย่าไปขัดอย่าไปล้างอย่าไปเช็ดอย่าไปถูโดยเด็ดขาดย้ำนะครับสภาพดำๆแบบนี้อย่าไปขัดอย่าไปล้างอย่าไปถูอย่าไปเช็ดโดยเด็ดขาดครับมีราคาแน่นอนอ่ะพี่จ๋าขอฝากหน่อยนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาญาติรับเช่าพระเครื่องครับ ไม่ว่าคุณจะมีพระเก่าพระใหม่พระกล่องแบบนี้ครับจะเป็นพระเต่าหลวงปู่หลิวพระสมเด็จพระกล่องแบบนี้ผมรับเช่าหมดเลยนะครับหรือจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รับเช่าทุกรุ่นนะครับมีราคาแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับมีอยากจะขายติดต่อมานี่พระคำหมากคำข้าวครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับมีอยากจะขายติดต่อมานี่นะครับมีอีกเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับแบบนี้หลักหมื่นอ่ะคุณดูนะแบบนี้เหรียญหนึ่งหลักร้อยนะครับแบบนี้เหรียญหนึ่งหลักร้อยแบบนี้เหรียญหนึ่งหลักหมื่นใครที่มีพระเครื่องอยู่ที่บ้านแล้วอยากจะปล่อยอยากจะให้ผมเช่าคุณฟังผมให้ดีนะครับ คุณสามารถแอดไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาที่เราได้เลยนะครับหนึ่งพระหนึ่งองค์อาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นบ้านเปลี่ยนแปลงเป็นรถเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดได้ครับใครที่มีพระอยู่ที่บ้านอยากจะปล่อยนึกถึงผมครับป่ะเรามาดูเหรียญนี้กันดีกว่าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะ วันนี้รีบไปนะครับไลฟ์บ้านนี้วันแรกเนาะก็ตะกุกตะกักหน่อยเดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนะครับก็จะปรับตัวให้มันกระชับมากกว่านี้ดูนะครับนี่คือเหรียญ1บาทครับเรามาดูเหรียญแรกกันเนี่ย เหรียญ1บาทรัชกาลที่9เรือสุพรรณหงส์ สวยๆคุณฟังนะครับ สวยๆเหรียญหนึ่ง5,000ที่เป็นรูปเรือสุวรรณหงส์แบบนี้ เห็นไหมครับเหรียญลูกนี้ต้องขออธิบายก่อนมีทั้ง2บล็อกคือแบบผู้สั้นแล้วก็แบบผู้ยาวราคายังไม่แพงทั้งคู่ ย้ำนะครับเหรียญบาทเรือหงส์มีทั้งแบบผู้สั้นแล้วก็แบบผู้ยาวเหรียญนี้เป็นแบบผู้ยาวเห็นไหมฮะ นะครับแล้วราคาเท่ากันไม่แพงแต่เหรียญบาทเหรียญนี้ครับ สวยๆนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะฮะเหรียญหนึ่ง5,000ถึงเหรียญละหมื่นครับ เห็นไหมครับสภาพสวยๆคุณมีปุ๊บคุณติดต่อผมมา ดูนะครับ1บาทรัชกาลที่9หากเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์แล้วคุณพลิกซ้ายพลิกขวาครับ เป็นลักษณะแบบนี้คือเหรียญ1บาทเรือสุพรรณหงส์แบบพระเศียรเอียง เห็นไหมครับหากเป็นพระเศียรตรงสภาพสวยๆเหรียญละหมื่นนะครับ หากเป็นเหรียญแบบพระเศียรตรงสภาพสวยๆเหรียญละ10,000 บาทนะครับ คุณมีคุณอยากจะขายคุณติดต่อผมมาได้เลยนะครับขอบพระคุณครับเหรียญต่อไปครับเหรียญ1บาทวัดพระแก้วครับ เหรียญ1 บาทวัดพระแก้วครับ FC ครับทั้งหลายที่ดูอยู่ณขณะนี้ มืออย่าว่าง เหรียญ5เหรียญไอเหรียญบาทเหรียญนี้ปีอะไรครับ พี่จ๋าใครอยากได้เสื้อกดแชร์ไปนะ ช่วยกันพิมพ์ช่วยกันคอมเมนต์ครับ เดี๋ยวมีเสื้อมาแจกครับนะครับ แจกเฉพาะคนที่แชร์และคนที่คอมเมนต์เท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณครับดูนะครับ นี่คือเหรียญ1 บาทรัชกาลที่ 9 วัดพระแก้ว ใครมีช่วยพิมพ์ปีบอกผมหน่อย เหรียญบาทเหรียญนี้สร้างขึ้นปีพศอะไรจ๊ะ นะครับหนึ่งเหรียญแบบนี้ครับ เมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับ คุณจะสามารถขายได้สวัสดีพี่พัทราพรนะครับ สวัสดี FC ทุกพื้นที่ขอไลค์รัวๆหน่อยได้ไหมไม่มีคนกดไลค์ให้หนูเลยนะครับ ใครยังไม่ได้แชร์คุณรีบแชร์ นะครับ ใครยังไม่ได้แชร์คุณรีบแชร์ครับนะครับ เมื่อคุณหยิบเหรียญ1 บาท วัดพระแก้ว ปีพศ 2525 ขึ้นมา คุณรู้ไหมครับ เหรียญบาทสองเหรียญนี้ไม่เหมือนกันแล้วเหรียญบาทเหรียญนี้เป็นเหรียญบาทที่มีราคาแพง ถึงแม้เหรียญนี้ครับอ่ะพี่ๆดูนะ เป็นเหรียญแบบพระเศียรใหญ่คุณเห็นป่ะ ก็แพงเหมือนกันอ่ะคุณดูครับ ดูพระเศียรเล็กก่อน นะครับ เหรียญ1 บาทรัชกาลที่ 9 ปี 2520 <coughs> จุดสังเกตครับพลิกหน้าพลิกหลังดูฮะ เห็นไหมอันนี้เหรียญแรกก่อนนะครับ ดูนะครับ นี่คือเหรียญ1 บาทวัดพระแก้วแบบพระเศียรใหญ่กับพระเศียรเล็ก เห็นไหมครับ ลักษณะขนาดของพระเศียรแตกต่างกันใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วครับ แล้วกดหัวใจรัวๆมา เราจะได้เดินทางครับ ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วครับ แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย นะครับ เห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วมา สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีพี่จุ้มครับ มีแตกต่างกันยังไงครับ พี่ดวงพรถามอ่ะค่อยๆดูครับ นี่คือเหรียญ1 บาทนะครับ วัดพระแก้วปีพศ 2525 ความแตกต่างระหว่างเหรียญบาท2เหรียญนี้คือครับ เหรียญ1 บาท แบบพระเศียรใหญ่กับพระเศียรเล็กซ้ายมือพระเศียรใหญ่ขวามือพระเศียรเล็กครับ มีราคาต้องเป็นพระเศียรเล็กเท่านั้น จุดสังเกตครับ พระเศียรเล็กตัวดอเด็ก หัวจะสั้นกว่าปกติอ่ะคุณดูนะครับ คอของหัวดอเด็ก จะสั้นกว่าปกติ เห็นไหมครับ อย่างที่กราบเรียนไปครับ เจอพระเศียรเล็กแบบนี้อันละ 4,000 ให้คุณสังเกตที่ตัวดอเด็กครับ capture ครับ ใคร capture แล้วกดตัวดอเด็กแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อย capture แล้วกดตัวดอเด็กครับ แล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับ ขายได้จริงฮะ ขายได้จริงครับ แบบนี้สภาพสวยๆเหรียญละ 4,000 ครับ แบบนี้สภาพสวยๆเหรียญละ 4,000 ครับ ส่งรูปประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะฮะ ขอบพระคุณครับนี่คือเหรียญ1 บาทแบบพระเศียรเล็ก คุณพบเจอแบบนี้แล้วคุณอยากจะขายอันละ 4,000 ติดต่อผมมาได้เลยขอบคุณพี่ณัฐพลครับพิมพ์ตัวดอเด็กมาแล้วนะครับขอบพระคุณครับใครมีติดต่อผมมาอ่ะเรามาถึงเหรียญนี้กันนี่คือเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินครับ เหรียญ1 บาทตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2505นะครับใครมีเหรียญบาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้านบ้างผมเชื่อครับมีทุกคน ใครมีพิมพ์มีครับผมอยากรู้ครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย นะครับมีพิมพ์มีครับแล้วกดหัวใจรัวๆมาเลย ของบางอย่างเนี่ย ขายได้แน่นอนครับอย่างเช่นเหรียญบาทเหรียญนี้ครับยอดเจดีย์ หรือว่ายอดพระมหาพิชัยมงกุฎไม่ต้องตรงกับยอยักษ์ก็ขายได้ สภาพเก่าๆคุณฟังนะครับก็ขายได้ใครมีพิมพ์มีครับแล้วกดหัวใจรัวๆมานะครับมีพิมพ์มีครับแล้วกดหัวใจรัวๆมาเลย สวัสดีพี่สุวรรณ SK ครับสวัสดี FC ทุกพื้นที่ครับคุณดูนะครับเมื่อคุณมีเหรียญ1 บาท รัชกาลที่9ตราแผ่นดินแบบนี้ คุณจงรีบหยิบขึ้นมาดูนะครับแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกันกับผม นะครับ1เหรียญสภาพสวยๆผมประกาศรับซื้อเหรียญละ 5,000 นะ1เหรียญสภาพสวยๆครับแบงค์เข็มเพชรรับซื้อเหรียญละ 5,000 ครับ พี่ดวงพรบอกมีหลายเหรียญเลยค่ะดูนะครับแบบนี้สวยๆเหรียญละ 5,000 ครับ เห็นไหมครับนี่คือเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9ตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2505 เมื่อคุณหยิบเหรียญแบบนี้ขึ้นมา คุณสังเกตดูครับขายได้แน่นอนฮะใครมีพิมพ์มีครับแล้วกดหัวใจรัวๆอย่าลืมนะครับพี่จ๋าบ้านใดมีเหรียญต่างประเทศแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญจีนเหรียญท่านนายพลหยวนซื้อไข่นะครับแบบนี้นะครับอันละ 4,000 ถึง 300,000 มีแบงค์จีนนะครับแบบตามรูปนะครับมีเหรียญจีนนะครับมีของเก่าอยากจะขายคุณต้องนึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยรับซื้อของคุณอย่างแน่นอนครับไปครับดูครับนี่คือเหรียญ1 บาท รัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2505นะครับปีพ.ศ. 2505เมื่อคุณหยิบเหรียญขึ้นมาครับแล้วคุณจับในลักษณะแบบนี้ฮะ ผมขอไลค์รัวๆคนมีเหรียญนี้คนละ10 ทีได้ไหมครับ แล้วผมขออวยพรครับให้พี่ๆเจอเหรียญแบบนี้แล้วสามารถนำมาขายได้ เห็นไหมครับนี่คือเหรียญ1 บาท ตราแผ่นดิน มีเยอะเลยพี่ป๊อปปี้บอกใครมีเยอะมีสิทธิ์รวยนะครับ สูงสุดเหรียญละ 5,000 นะครับเดี๋ยวระหว่างรอนะครับนี่พี่ท่านนี้มาพร้อมเม็ดแตงแบบนี้อย่างที่ผมบอกครับบ้านใดมีพระเครื่องนะแล้วพี่ๆอยากจะปล่อยให้ผมเช่าบูชาพี่ๆนำพระเครื่องของพี่อ่ะเดินทางมาได้เลยถึงที่ร้านนะครับหรือ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาที่เราพระเครื่องของคุณมีราคามากกว่าที่คุณคิดแน่นอนครับดูครับนี่คือเหรียญ1บาทไปแล้วจะไปแล้วตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2505 ครับ บางบ้านมีโคตรเยอะครับหมุนซ้ายหมุนขวาหากเป็นแบบนี้ครับสภาพสวยๆผมรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่ง 5,000 ถึง 10,000 นะ สภาพสวยๆเหรียญละ 5,000 ถึงเหรียญละ 10,000 บาทใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ มีเหรียญบาทตราแผ่นดินแล้วอยากจะขาย คุณพลิกหน้าพลิกหลังดูให้ดีครับจุดสังเกตความแพงเป็นแบบที่ผมบอกคุณเอามาขายผมแล้วคุณมารับเงินได้เลยนะครับนี่คือเหรียญ1บาทตราแผ่นดินแบบพระเศียรตรงครับคุณเห็นไหมครับ คุณมีเหรียญแบบนี้ลองสังเกตดูก่อนไม่ว่าคุณจะมีเหรียญตราแผ่นดินนะครับเหรียญบาทวัดหรือเหรียญบาทเรือหงส์เนี่ยคุณดูดิสามแบบนี้ หากมีอยู่ที่บ้านมีสิทธิ์รวยพูดแบบนี้เลยนะครับสามแบบนี้หากคุณมีอยู่ที่บ้านมีสิทธิ์รวยใครมีลองเช็คดูครับว่าเป็นเหมือนกับที่แบงค์ตามหาหรือเปล่าหากเป็นแบบที่ผมตามหาเอามาขายผมได้ทันทีครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญบาท3แบบนี้ที่ผมบอกว่าเฮ้ยหากคุณมีคุณลองสังเกตดูสักนิดครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทเรือหงส์คุณดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทวัดพระแก้วหรือจะเป็นเหรียญบาทตาแผ่นดินก็แล้วแต่มีอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาแต่ผมขอย้ำก่อนนะครับ เหรียญบาททั้ง3แบบนี้หากเป็นเหรียญแบบธรรมดาราคาจะยังไม่แพงย้ำนะครับเหรียญบาท3แบบนี้หากเป็นเหรียญธรรมดาราคาจะยังไม่แพงซึ่งจำนวนการผลิตเป็นร้อยร้อยล้านเหรียญครับใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจนะครับรบกวนครับไปกดย้อนหลังดูนะครับมีประโยชน์แน่นอนครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณฝาก FC ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการไลฟ์สดดีๆในทุกๆเช้าวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ